ถอยจากตัวถอยเองอีก
Lùi từ chính cái lùi tiếp.
อย่าไปอยู่แค่นิ่งในนิ่ง เฉยใน
Đừng có giới hạn ở tĩnh lặng trong tĩnh lặng, thờ ơ trong.
เฉยนะมัน แช่อยู่ลูก นี่ทุกอย่างดิ ถอยจากตัวถอยเองอีก
Mọi thứ lùi từ chính cái lùi tiếp.
ไม่เอาก็ถอยจากตัว ไม่เอานั่นแหละ
Không lấy thì lùi từ cái không lấy.
ลูกมันจึงจะไม่เอาจริง
Cái đấy thì không lấy cái.
ถอยจากเอาไม่เอา
Lùi từ lấy không lấy.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นั่น แหละจึงจะไม่จริงไม่ที่
Không thì lùi từ không hay không không.
ไร้ร่องรอยนี่ไม่
Như thế thì không không mà vắng dấu vết sự không.
มันจะว่างล้างพร้อมกัน เลย
Rồi trống không rìa đồng
ทุกอย่าง
mọi
มันจะกลายเป็นดับล้าง ว่างล้าง
nó trở thành dập tắt rửa trống không diệt đồng.
พร้อมกันไปทุกอย่าง อย่าให้มันค้าง อยู่
Đừng để nó vướng mắc ở chỗ tĩnh lặng không tĩnh lặng, ở chỗ thờ ơ không thờ ơ.
ตรง นิ่งไม่นิ่งตรงเฉยไม่ เฉย อย่าให้มันค้างอย่าให้มันคา
Đừng để nó mắc lại, kẹt lại.
อยู่ สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ ทั้งไม่ใช่
Thứ mà nó không phải cả phải cả không phải.
อย่าไปคาอยู่ตรง ใช่ไม่ใช่
Đừng có đi mắc kẹt ở cái chỗ phải, chỗ không phải, tư tưởng.
ทิฏฐิ ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอานั่นแหละลูกไม่เอา ทิ้งตัวไม่เอา
Không lấy,
เอง
không lấy thì bỏ cái không lấy, không lấy bỏ chính cái không lấy.
ไม่ก็ไม่เอาไม่เอง
Không thì không lấy chính không.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
มัน คลายทิ้งคลายเรื่อยๆลูก มันจะได้
Giải tỏa bỏ giải tỏa liên tục.
คลายช่วยหรือช่วย ไปด้วยกัน
Như thế thì giải tỏa giúp, giải thoát giúp.
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอานั่นแหละ
Không lấy thì bỏ cái không lấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาจะได้คลายทิ้ง
Không lấy cả lấy cả không.
คลายคลาย
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa, giải tỏa giúp, giải thoát giúp.
ช่วยหรือช่วยแหละ ขยันนุสติ ล้างนุสติเอง
Chăm chỉ
เรื่อยๆถ้าไม่งั้นมันก็จะแช่มันไม่
rửa chính niệm đi,
รู้ตัว หรอกมันแช่อยู่
nếu không thì nó sẽ chìm. Tĩnh lặng nó vẫn còn chìm,
นิ่งๆอยู่นะมันแช่อยู่ไอ้ที่มันเฉยๆ อยู่มันก็แช่
tĩnh lặng nó vẫn còn chìm, thờ ơ vẫn còn chìm.
อยู่ เป็นกรรมนิสัยชนิดหนึ่ง
Nó là một dạng nghiệp.
แล้วก็สรุปล้างสรุป เรื่อยๆสรุปทิ้งตัวสรุปเองเรื่อยๆหน่อย
Thì hãy kết luận rửa kết luận, kết luận rửa chính cái kết luận liên tục.
นุสติขึ้นมาล้างตัวนุสติเอง
Niệm lên
นุสติขึ้นมาทิ้งตัวนุสติเอง
mà rửa chính niệm,
เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็
niệm lên mà bỏ chính niệm.
คลายทิ้ง คลายไปด้วยกันเอง
Rồi nó sẽ giải tỏa bỏ giải tỏa trong tự động.
ทุกสภาวะ ทุกลักษณะไม่ เอามาเป็นภพเป็นภูมิ
Trạng thái mọi đặc tính đừng lấy để làm thành cõi thường trú.
ทุกสภาวะทุกลักษณะ ไม่เอามาเป็นภพเป็นภูมิไม่เอามา
Mọi trạng thái, mọi đặc tính
เป็น
không lấy để mà thành cõi thường trú,
เครื่องอยู่เครื่องอาศัยอะไรของอุปทาน
không phải lấy để mà thành nơi nương tựa.
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้ก็ขยันสรุปล้าง
Không cả không cả không không.
สรุปเรื่อยๆเดี๋ยวนิสัยที่มันแช่มันซองมัน
Chăm chỉ kết luận, rửa kết luận đi liên tục. Và cái thói quen nó chìm, nó đắm, nó di chuyển,
ซึมเนี่ยมันจะ เลิกไป เอง
nó sẽ tự rửa.
มันจะไม่ใช่อะไรกับ อะไรไปเอง
Nó sẽ tự không phải là cái gì không cái gì.
ขยันสรุปล้าง สรุปเองขยัน
Chăm chỉ kết luận rửa những
ล้างตัวขยันเอง
chăm chỉ rửa chính cái chăm chỉ.
ขยัน ล้างตัวขยันเอง
Chăm chỉ rửa chính cái chăm chỉ.
ทิ้งตัวทิ้ง เอง
Bỏ chính cái bỏ.
ไม่เอาตัวไม่เอา เอง
Không lấy chính cái không lấy.
เรียกว่าสรุปล้าง สรุปเรื่อยๆอนุภาพแห่งการคลายช่วย
Gọi là kết luận rửa kết luận đi liên tục.
หลุดช่วยมันจะ
Anupap của sự giải tỏa giúp giải thoát giúp.
ได้ เสถียรกันไป หมด
Như thế thì nó cân bằng hơn
ทุกสิ่งทุกอย่าง
với mọi thứ.
นั่นแหละตรัสรู้ช่วย กันจบช่วย
Giác ngộ giúp nhau,
กัน
kết thúc giúp nhau.
ที่มันดูไปแบบนิ่งๆ
Mà nó nhìn đi trong kiểu tĩnh lặng, biết đi trong kiểu tĩnh lặng, thờ ơ đi sử dụng không được.
ไป รู้ไปแบบนิ่งๆ เฉยๆไปนี่แต่นี่ยังใช้ไม่ ได้นะมัน ยังแช่อยู่ยังดรอปอยู่
Nó vẫn còn chìm.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้ง ไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan cùng nhau đi.
สิ มัน คลาย ใจตัวนิ่งตัวเฉย
Giải tỏa ra từ cái tĩnh lặng, từ cái thờ ơ biết.
หน่อย คลายใจตัว
Giải tỏa ra
รู้นิ่งนี่รู้ หน่อยคลาย
từ cái tĩnh lặng không biết.
ใจตัวเฉย
Giải tỏa ra từ cái
รู้เฉยนี่รู้หน่อย
thờ ơ không biết.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนะทุกอย่าง
Lấy cả lấy cả không lấy gì cùng.
มันจะได้คลายทิ้งคลาย
Thì nó thì giải tỏa bỏ giải tỏa.
ไม่ใช่มัวแต่หลงโง่หลงฉลาด อยู่
Không phải là cứ mải mê ảo tưởng ngu, ảo tưởng không biết.
มัวแต่หลงรู้หลงไม่รู้อะไรอยู่แล้ว
Nó còn mải mê đi ảo tưởng biết ảo tưởng không biết cái gì đấy.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่น แหละ
Không cả không cả không không.
จะได้ คลายทิ้ง คลาย
Như thế thì giải tỏa và giải tỏa.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานั่นน่ะ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
มันจะได้ล้างไปด้วยกันในตัวรู้ตัว ไม่รู้อะไร
Rửa đi cái biết cái không biết cái gì.
เปิดให้เต็มที่หน่อยทุก อย่าง
Hãy mở ra tuyệt đối
ทุกอย่างให้เต็มที่หน่อย
mọi mở ra tuyệt đối chỉ
ทุกอย่างดิ
mọi thứ.
ไม่ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ ไหมเนี่ยมันคือทุกอย่าง
Không cả không cả không không nghĩa là mọi thứ.
ไอ้ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอาเนี่ยมันคือทุก
Không lấy cả lấy cả không lấy nghĩa là mọi thứ,
อย่างไงลูกทุกอย่างนี่เปิดให้มันเต็ม ที่หน่อย
mọi thứ mở ra tuyệt đối.
ไม่งั้นมันจะเรียกว่าตรัสรู้ ช่วยพร้อมกันอย่างไร
Nếu không ấy,
เรา
thì làm sao mà gọi là giác ngộ giúp đồng thời?
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันน่ะมันก็ ต้องทุกอย่างพร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng thời,
ไป
mọi thứ đồng thời cùng nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่ พร้อมกันไปเลยทุก
Không cả không cả không không đồng thời luôn mọi thứ.
อย่างลูกเรา เรียกว่าตรัสรู้ช่วย พร้อมกัน
Cái đấy thì giác ngộ giúp đồng thời cùng nhau.
ไม่ใช่ตรัสรู้เอาตรัสรู้
Không phải giác ngộ lấy giác ngộ.
ตรัสรู้ช่วย ไม่ใช่ตรัสรู้เอา
Giác ngộ giúp,
ตรัสรู้
không phải giác ngộ lấy giác ngộ.
ดีๆ
Tốt rồi.
ขยันสรุปล้าง สรุปเรื่อยๆ
Chăm chỉ kết luận, rửa kết luận đi liên
นุสติล้างตัวนุสติเองเรื่อยๆ
niệm rửa chính cái niệm đi liên tục.
เดี๋ยว สังสารวัฏแวดล้อม ก็คลาย
Và rồi luân hồi ở xung quanh họ sẽ giải tỏa theo tự động.
ไปตามนั่นเอง แล้วสรุปตามไปด้วย เอง
Họ sẽ tự kết luận.
จบตัวจบช่วยกัน เลยยุติ
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn,
ตัวยุติช่วยกันเลยทุก อย่าง
dừng cái dừng giúp nhau luôn.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không giống nhau.
ไปด้วย กัน จบตัวจบช่วย กันเลยลูก
Kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn,
ยุติตัวยุติช่วยกัน เลย
dừng cái dừng giúp nhau luôn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไป ด้วยกันเลยทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau luôn mọi thứ.
คลายตัวคลาย เอง
Giải tỏa bỏ chính cái giải tỏa,
ยุติ ตัวยุติเอง จบตัวจบ
dừng chính cái dừng, kết thúc chính cái kết thúc.
เอง ไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
Không dính chính cái không dính.
มันมากมันก็เอาใส่ตัวเองหมดไงวาสนาบุญบารมีกุศลนั่นแหละก็เรียกความเห็นกันได้ มันก็เลยไม่หลุดอ่ะ บารมีก็ติดในบารมีวาสนาก็ติดในวาสนาก็มันเอา มันไม่ให้มันก็ไม่หลุดล่ะ ทำไปทำมาก็ต่อมาก็เป็นโรคเห็นแก่ตัวละโรคหวงตัวโรคห่วงตัวโรคเห็นแก่ตัว
呀，自私呀，
จะเป็นสังสวัสดิ์เหนียวแน่นเหนียวแน่นเป็นสังสวัสดิ์เหนียวแน่นมาเรื่อยไปเรื่อย
的这种粘稠啊、浓郁啊，
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันนั่นแหละลูกมันจะได้จบ
不执着的话，就是连不执着本身也一起
อย่ามาอยู่แค่ยึดไม่ยึดให้มันอะไรมันนอกเหนือทั้งยึดไม่ยึดมันจะได้จบจริง
把不要光只是在执着或者不执着的层面，超越执不执着，这样才能真正的结束。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละ มันจะได้จบจริง
同步共同的不和不不都过，这样才能真正的结束。
จบจริงจบช่วย จบจริงเนี่ยมันจบช่วยไปด้วยกัน
真正的结束就是共同自己的帮助结束。
ทุกอย่างเนี่ย
所有
ดำริมันเปิดกว้างดีๆ
前面的要打开
อย่ามัวแต่แค่นี้แค่นั้นนะทุกอย่างลูกดำริไป
这所有
ทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนว่าดอกบัวที่มันบานออกจากตัวมันเองแต่ก็บานให้กับสังสวัสดิ์ดีๆ แล้วก็บานทิ้งบาน บานหลุดจากบานเองบนบานพ้นจากความบานเองไม่ใช่บานแค่บาน ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันนี่แหละลูกมันไม่ใช่มาอยู่แค่ยึดไม่ยึด
包括执着不执着的一些层面，
มันจะได้หมดจดจริงๆ
这样才能真正的结束完成。
อย่าคับแคบลูก เปิดกว้างไว้ดีๆทุกอย่างไปด้วยกัน
不要狭隘，好好的打开窗户，
อย่ามัวแต่โลกส่วนตัวอยู่นะ
不要光
โลกส่วนตัวความหลงตัวเองความเห็นแก่ตัว คับแคบอยู่มันก็ลำบากอั้นทุกข์ อั้นกรรมอั้นวิบากมันอั้นไปหมดแล้วบุญบารมีก็อั้นกรรมก็อั้นวิบากก็อั้น
业障也压
ไม่หลุดไม่พ้นนะ
对，
เห็นไหมดอกไม้ทุกดอกมันบานทิ้งบานหมด
所有花
มันไม่ได้ไปอยู่แค่ตูมแค่บานนะดีๆ เวลาปล่อยก็ปล่อยแม้กระทั่งตัวปล่อยเองเวลาวางก็วางแม้กระทั่งตัววางเองลูก
是放就放
เวลาไม่ยึดก็ไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองมันยังให้หมดจด
是
หมดจดนี่คือมันก็หมดติดหมดหลุดนั่นแหละ หมดติดหมดหลุดไปด้วยกันเลย
和放都共同
ทุกอริบทเลยลูกเดินให้ไปเรื่อยๆเคลื่อนไหวให้ยืนเดินนั่งนอนก็ส่งสัญญาณการให้ไปเรื่อยๆ แผ่ไปเรื่อยๆสองฝ่ามือเนี่ยแบออกส่งสัญญาณให้ไปเลยเนี่ยไม่เห็นน่ะปางประทานพรบ้างปานให้บารมีบ้างนี่น่ะมันมีหมดก็จากฝ่ามือเท่านั้นแหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์ยตนาเนี่ยเปิดให้อย่างเดียว ไปแบบไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนั่นแหละลูก ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไปด้วยกันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันนั่นแหละมันจึงได้จบในตัวไม่ยึดติดนั่นแหละ คือที่มันตามันมองไม่เห็นนี่ก็อย่าคิดว่าไม่มีอะไรมันสังสวัสดิ์ภูมิมัน31 32ชั้นภูมิ มันทับซ้อนกันอยู่ ทับซ้อนก็อยู่หมดเลย ขอให้เป็นผู้ให้เท่านั้นแหละนะ มันไม่ติดไม่ขัดไม่คล้องไม่คาไปเอง ถ้าวันๆนึงเอาแต่อยู่กับตัวเองมันก็คล้องคากันในตัวมันเอง นิ่งในนิ่งมันก็คล้องคากันอยู่ในนิ่งแหละเฉยในเฉยก็คล้องคาอยู่ในเฉยแหละ มันยังไม่นอกเหนือเฉยไม่เฉยไม่นอกเหนือนิ่งมีนิ่งเนี่ยมันไม่หลุดไม่พ้น
tịnh lặng
นิ่งในนิ่งมันก็คากันในนิ่งในนิ่งเฉยในเฉยมันก็คากันในเฉยในเฉย
就共同
มันยังไม่นอกเหนือไอ้นิ่งมีนิ่งนอกเหนือไอ้เฉยไม่เฉย
超越
อันนี้ครับมันนอกเหนือทั้งไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันเนี่ย นะ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้มันไม่ได้นอกเหนือทั้งไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกัน ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันเลยทุกอย่างมันจะได้นอกเหนือทั้งยึดไม่ยึดไปด้วยกัน
更
สัจธรรมแบบจบๆเนี่ย
就获得
ไม่ใช่สัจธรรมแบบบานปลายไปเรื่อยปรุงแต่งไปเรื่อยแตกไปเรื่อย
到
ประโยคเดียวจบกันในประโยคเดียวเนี่ย
这里是不能
ไม่ยึดก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละลูก มันจะได้จบตัวไม่ยึด มันจะได้จบทั้งตัวยึดตัวไม่ยึดนั่นแหละ ไปอยู่แค่ไม่ยึดมันก็ยังมีอะไรในไม่ยึดอยู่เลย
Not attached,
แต่ว่าถ้าไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองมันก็เรียบร้อยเลยทั้งตัวยึดตัวไม่ยึดเรียบร้อยไปด้วยกันหมด
attached to not attached to
จะได้หมดไอ้ตัวไม่ยึดเห็นตัวไปคอยไม่ยึด มีตัวในไม่ยึด
Why attached?
โอเคไป เดินโปรดไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆ
Nó
อย่างนี้บานหลุดจากบานเองบานพ้นจากบานเอง
Nở giải thoát.
ไม่ใช่บานพ้นจากอะไรนะ
Chứ không phải là nở giải thoát khỏi
บานพ้นจากความบานเองนั่นแหละ
nở giải thoát đây từ chính sự nở.
ฟังดีๆนะ
Nghe thật tốt.
ไม่ใช่บานพ้นจาก อะไร
Chứ không phải là nở giải thoát khỏi cái gì.
บานพ้นจากความบานเองนั่นแหละ
Nở giải thoát từ chính sự nở.
เรียกว่า บานทิ้งบาน
Đấy gọi là nở bỏ nở.
ไอ้ความไม่ยึดติดก็เหมือนกัน
Cái sự không dính mắc cũng giống thế.
ไม่ใช่ไม่ยึดอะไร นะ
Chứ không phải là không dính cái gì hết.
ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่น แหละ
Không dính chính cái không dính ấy.
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละ
Từ không dính chính cái không dính ấy.
นั่นแหละจึงค่อยจบเลย ลูกนะ
Như thế thì là kết thúc luôn rồi.
โอเคจบ
Cô bây giờ quỳ xuống đảnh lễ ngài đi thôi.
Tùy.
Dạ,
<laughs>
đâu mình đảnh lễ ngài.
โอเคไม่ต้องมาพิธีบัด ดีธรรมดา
Không cần
ก็ได้
chào bình thường thôi cũng được.
ไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้นเอาแค่ นี้พอไม่ต้องให้ลำบากทุกอย่างมัน
Chào bình thường thôi. Không cần phải làm cho nó khó khăn.
คือทุกกิริยา
Mọi thứ nó đều là hành vi khổ.
การเคารพกันก็แบบพอดีพอดีเราไม่ต้องไป
Cái sự tôn trọng nhau ấy thì vừa phải thôi, không cần nhiều cái nghi lễ bởi vì nó đều là hành vi khổ hết.
มากพิธีอะไรมัน เป็นทุกกิริยาหมด ทุกอย่าง นะพอดีพอดี
Vừa vừa phải phải.
เคารพแล้วก็แล้วไปนอบน้อมแล้ว แล้วไป
Tôn trọng xong rồi thì qua đi, khiêm hạ xong rồi qua đi, lễ xong rồi thì qua đi,
ไหว้แล้วก็ แล้วแล้วไป กราบแล้วแล้วไป อย่าเยอะ อย่าไปลงลึกอะไร
đừng nhiều,
กับมัน
đừng có đi sâu sắc nhiều với nó,
ทำอย่างนั้นมันจะติด มันจะยึด
nếu không thì nó sẽ dính mắc.
ก็เรียกติดดี
Đấy gọi là dính tốt.
À,
<laughs> โอเคโอเคโอเคเท่านี้แหละ
Thank you,
Thôi bây giờ có được tính quyền nào? Được được. <laughs> Không khó ra ngoài đây mới khác.
มา
<laughs>
แล้ว เอาสอง โอ เค โตนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเท่านี้แหละโอเคแล้วง่ายๆ
Dương kia hồi nãy giờ nói
อยู่ไปง่ายๆนะทุกคนอยู่ง่ายๆอยู่กันแบบ
Ở rõ ràng á.
ไม่ใช่อะไรเนี่ยอยู่
ở nhà không là
Ở trong hết mà không phải cái gì trong ở.
đi bên kia.
ดูแลนะพักที่ไหน
Tập mẹ thím bảo.
ทินเบ่าเห รอ
Bên Bảo đâu?
อ๋อทินเบ่าโอเคโอเค
Cô Lê hả cô Lê?
ดูแลกันนะ
Chăm sóc lẫn nhau nhé.
<laughs> โอเคโอเค
Dạ, thank you.